คลิปละครสั้น เด็กดี เด็กดื้อ บลูเบล แฟมิลี่
พวกเรากลับมาจากโรงเรียนแล้ว
พวกเรากลับมาจากโรงเรียนแล้ว
เด็กดี
สวัสดีค่ะมามี สวัสดีค่ะมามี
น่ารักมากเลยเด็กๆ สวัสดีคุณแม่หลังจากกลับมาจากโรงเรียน
เด็กดื้อ
มามีค่ะถือกระติกน้ำให้หน่อยค่ะ
โอ้ยเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนทำไมไม่ถือกระติกน้ำกันเอง
มามีค่ะถือกระเป๋าให้หน่อยค่ะ
โหดูสิกระเป๋าก็ไม่ถือเอง เด็กๆไม่น่ารักเลยนะคะ
เด็กดี
เด็กๆเก่งมากเลย ถอดรองเท้าเป็นระเบียบก่อนเข้าบ้าน
เด็กดื้อ
เฮ้ยเด็กๆ
มามีหนูจะเข้าบ้านแล้วมามีเก็บรองเท้าให้หน่อย
เฮ้ยเด็กๆไม่น่ารักเลย ทำไมไม่เก็บรองเท้าก่อนเข้าบ้าน
เด็กดี
เด็กๆทานข้าว วันนี้มีผัดบรอกโคลีกับกุ้งน่าทานเชียว โอ้
มามีผัดบรอกโคลีอร่อย
เยี่ยมมาก
มามี ผัดบรอกโคลีมีประโยชน์
เด็กดื้อ
เด็กๆวันนี้มีผัดผักบรอกโคลีใส่กุ้งน่าทานเชียว เจ๊เบลทำไมเขี่ยผักออกหมดเลยล่ะคะ
หนูไม่ชอบผัก
อ้าว น้องบู ทำไมน้องบูเขี่ยผักออกหมดเลยล่ะครับ
มูไม่อยากกินผัก
อ้าวเด็กๆไม่กินผักอย่างเงี้ยไม่แข็งแรงนะคะ
เด็กดี
อ่านหนังสือกันดีกว่า
อ่านหนังสือกันดีกว่า
Bus Ladybug S Butterfly Bee Spider หนูจะอ่านเรื่องมะม่วง ส่วนประกอบของ ผลมะม่วง เปลือกห่อ เปลือกหุ้มเมล็ด เมล็ด เนื้อ
เด็กดื้อ
แม่ไปดูก่อน ให้เด็กๆอ่านหนังสือ อ้าว ทำไมบูหลับอยู่บนโซฟาล่ะ แล้วน้องเบลล่ะ เอ้า หลับกันหมดเลย ไม่มีใครอ่านหนังสือเลย เด็กๆ
เด็กดี
เสร็จแล้ว
หู ห้องของเล่นเด็ก สะอาดเก็บของเล่นกันเรียบร้อยเลย
แบบนี้ค่ะ เก็บของเล่นเสร็จแล้วครับมีเย้
เด็กดื้อ
ปิ้วปิ้ว ปิ้ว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  ลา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 
โอ้โห ทำไมของเล่นรกเต็มห้องเลยล่ะเด็กๆ
แบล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 ไม่เก็บหรอก
แอะแอะไม่น่ารักเลยเด็กๆ ไม่เก็บของเล่นเนี่ย
เล่นต่อกัน สนุก
คลิปนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย